สวัสดีครับ พี่น้องเงินตะแก้ว มาเอาพันบัก เอานี้ก่อนก็ได้ลูก เขากล้องนะ มาเอาพันบัก น้ำเต้าพี่น้อง เอาเม็ดบักน้ำเต้าไว้ ก็เอาไว้หลายแล้วพี่น้องเลย นี่ครับ ตากแห้งแล้วพวกนี้ ตะแก้วเอาไว้หลายแล้ว แต่ว่ามันมี
คำ
มันมีสองพันครับพี่น้อง
พระคำ
โอ้เอานี้ก็ลูกเอ้ย พันพันอันนี้ พันยาวครับนี่ อันพันยาวๆนี่ บัก อันนี้บักแฟงดอกนี่บักฟักบักฟักใหญ่ เอาพันไปแล้ว ตัวนี้ก็สินี่แหละครับบัก บักใหญ่มันน่ะผมเอาไม่เรียบร้อยแล้วละแต่ว่าตัวทั้งทั้งในนี่ก็ยังมีอยู่พี่น้อง อันตะแก้วกะ นี่ครับ ข้อกิว สิเฮ็ดสารแทรก แบบโบราณนี่ครับแบบแบบโบราณนี่ ตะแก้วสิ เอาไว้ ใส่น้ำกินเอาไว้โซ่เลยพี่น้องคุเมื่อมันกับบ่มีแล้วเนาะ ผู้เฒ่าลมหายตายจาก ไปเบิดมันบ่มีแล้วแต่ว่าเบิดผู้เฒ่านี่เป็นไผบุญที่สารแทรกให้ นี่ครับพี่น้องบาดนี่มาเบิ่งนี่มา นี่พี่น้อง ตะแก้วปาดนี่ครับปาดไว้ ปาดแล้วแช่น้ำไว้จัก สองสามคืน นี่ ที่จริงมันก็บ่น้อยๆเกี้ยงจังสันดอกนี่ครับมันเป็นลักษณะตัวนี้ผม มันแตกล่ะผมก็สิเอาเลยนี่ นี่ในมันนี่พี่น้องนี่นี่ใส่ได้เบิดได้พี่น้องดำๆเป็นดำๆนี่ นี่ อันนี้คือพันแบบข้อบกกิ้ว ให้มีข้อกิ้วข้อบกกิ้วซุ่มนี่เอาได้แล้ว มันแตก บาดนี้ไอ้ลักษณะอังสินะพี่น้อง เอาเลื่อยปาดเลย ปาดแช่น้ำไว้พี่น้อง แช่ไว้จัก สองสามคืนพอละกาว่ามันเปื่อยได้ออกเทน้ำ ออกรุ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 พุ่นละ แช่เพื่อว่าให้มันเปื่อยน่ะนะ จะได้เทง่ายๆโอ้โหโปะหมดโอ้ย ไม่สวยเลย พื้นงามพะโลพื้น มองอันนี้ก็ดี บัดเท้านี่จังแตงไม่ก็ได้พี่น้องเลยอันนี้ผม ทุลักทุเลแน่ <laughs> นี่ครับ กระเจาะนี่มันมันเปื่อยแล้ว เราก็เอาน้ำใส่ไว้ นี่ครับพี่น้อง แบบคอบอกกิ้ว มันมีน้ำเต้าข้อกิ้วข้อบอกกิ้ว คันพี่น้องอยากพี่น้องอยากได้แนวก็ มาเอาเด้อ ให้ซื้อๆดอกคันมาฮอดเฮือน บ่ได้ขาย ซื้อได้ขายละ เฮ็ดโซ่นะส่วนมากพวกคู่พวกข้าราชการพวก นี่เพิ่นสิเฮ็ดไว้เด้ นี่ครับพี่น้องเอ้ย เอาไม่ไม่พอแท่งแน่นบักละคำเร็ว
เอาเข็มกันนะ
เออนี่นี่ จังซี่ละ แล้วจักหน่อยเนี่ยเอาน้ำใส่บาดนี่ ใส่จักสองสามคืนก็เทออก มันสิไหลรูๆๆมันบ่เน่าดอก มันเป็นธรรมชาติของมันนี่ ใส่น้ำไว้สักสองสามคืนจังเทเอาอะนะ เอาเม็ดพันธุ์มัน ที่จริงมันก็บ่ได้ใสงามจังซี่ดอกมันเป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้องผมขัดเอา นี่ ก่อนเฮาสินี่เฮาก็ พ่นพ่อแห้งแล้วตากมันแห้งแล้วตากไอ้ น้ำบักน้ำเต้ามันแห้งแล้วเฮาก็ อยากพ่นแฉลกก็พ่นล่ะ นี่ครับพี่น้อง แบบข้อบักกิ้วเทศนี่ก็สวยงามไปอีกแบบเด้เนาะ ไปบักหลาไปหาใหม่ไม่พอในไป ไม่ไม่พอแท่งเลย
อรุณ
เออไป
รุน
อืม
ฉีอ
บ่ตัวนั้นบ่เอาเอามามาเอาน้ำลูกกันละเอามา
อืม
บ่เว้าบักการ์ตูนเห็นไหม นี่ ไปบักหลาไปเปิดหน้าให้พ่อในบ้านไปคนเก่ง ครับมองกล้องดีๆนะลูก หลานสาวเราเขียนให้อันนี้ นี่พี่น้อง โอ้เปิดค่อยๆลูกเปิดค่อยๆมันแห้งโพดลูก เปิดค่อยๆไหลลงกว่าทัน เออเอาไม่ไม่อีกแน่บักละ อันนี้ลูกนี่ลูกเดี๋ยวมึงกล้องในลูกเลย นี่ตากล้องไหนโบเบิง
อือฮึ
บักลาหาไม้มาอีกแน่ หาไม้มายาวๆมาให้พอแท่งนี่เร็ว หามา ไม่ผุนไปไม่ขามผุนไป หามาเนี่ย เออไม่มาขาม ทะลุทะลุจังหน่อยก่อน ให้น้ำลงไปง่ายๆให้มันไปหอดทั้งลุมนะพี่น้อง ให้มันเน่าให้มัน เยื่อมันเน่าเยื่อมันละลายละ เอาน้ำใส่พี่น้อง แช่ไว้จัก สองสามคืนนี่กะว่ามันเปื่อยละเทเบิ่งคันบ่เปื่อยก็ แช่ไว้อีกน่ะ ห้าหกคืนก็ได้อยู่มันบ่เน่าดอกมันเน่าแต่ใส่มันน่ะเม็ดมันบ่เน่าดอกมันเป็นธรรมชาติของมัน เบิ่งพี่น้อง นี่ครับกวดเม็ดมันเม็ด เม็ดบักน้ำเต้าโมเมนเม็ดมันดอก <laughs> เอาก็เอาไปตากว่านี่ ตากจัก สามสี่แดดพุ่นละ คือเห็นสมัยเป็นหนุ่มดอกแต่เป็นทหาร เอาน้ำเต้ามาเฮ็ดอันไอ้หนุ่มหมัดเมาแม่ใส่เหล่า <laughs> เมื่อคืนเบิ่งโอ้สมัยตะกี้คือขนองเนาะเป็นทหารไปรบ พี่น้องโอ้ยคักขนาด ถ้ามันแห้งมันสีแข็งเลยถ้ามันบ่แห้งมันสิเป็นจังซี่ลักษณะจังซี่ล่ะบักน้ำเต้าบักกันนี่ โอ้ฝนสิตกแล้วเด้นี่ เอ้าเบิ่งนี่ก็ลูกๆบาดนี่ นี่ครับบีบให้มันแตกออกมาก็จังเอาน้ำใส่มันก็ ลอยดอก ถ้าเม็ดขาวๆแนวนี่มันบ่ได้มันมันบ่นี่เม็ดดำๆแนวนี่ได้การ เม็ดขาวๆสิก็บ่ได้คือกันนี่นี่ นี่พี่น้องเม็ดขาวๆแนวนี่ เม็ดดำๆนี่มันสิ ไว้เฮ็ดพันธุ์ต่อไปน่ะ หายากเด้ครับพี่น้องคู่มื้อนี่ พันธุ์ โบราณบักตำเต้าแต่พ่อแต่แม่ เก็บไว้หน่วยอ่อนมันก็เอาไว้หนึ่งกินหน่วยแก่มันก็เฮ็ดประดับประดาจั่งซี้ละ บีบให้มันออก มันก็เอาใยมันออกถ้ามีสวิงบีบได้สวิงแห้งคักแล้วสวิงผมผัดข้าตากอยู่ ตากประดับเต้า น้ำเต้าเต็มทีบอยู่ โอ้ยเด้งหนี้ไปใส่นอกบัด โอ้เด้งหนี้ ในตีน้ำในลูกคนเก่ง ขอบคุณด้วยพี่น้อง ที่มาเบิ่งตาแก้วการเอาพันธุ์บักนี้อยากได้ก็บ่เอา ผู้อยู่ใกล้วะผู้อยู่เขตมุกเขตนคร ท่านอยากได้ก็ โทรหา สิเอาเบอร์โทรไว้หรอกทางล่าง โอ้ยฝนตกแล้วพี่น้องเอาเท่านั้นแหละครับพี่น้อง ครับขอบคุณครับพี่น้องเลยสวัสดีครับ